วงดนตรีลูกทุ่งสังขะไปรายการชิงช้าสวรรค์เริ่มต้นจากไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวครับ ไม่มีสักบาทเดียวขอบคุณ พี่น้องชาวอำเภอสังขะที่ ให้การสนับสนุนนะครับ บอกกับทีมงานว่า ทำไปเลยเดี๋ยวสตังค์เดี๋ยวพอหาให้นะครับ ลงทุนไปทั้งหมด 3,200,000 บาทครับ คุณครูชรินครูขวัญบอกพอครับขอตังค์ 5,000 บาท บันทึกวิดีโอส่งรายการก็เรียกว่า 5,000 บาทให้ได้ ก็ไปบันทึกเสร็จ ประกาศว่าผ่านเข้ารอบนะครับผ่านเข้ารอบก็ดีใจนะครับก็เลย เชิญทั้งทุกคนมานั่งคุยกันนะครับก็ถามเรียนคนเลยว่า ทำจริงไหมนะครับ ไล่ไปทีละคนเลยถามจริงเพราะว่า มันใช้เงินลงทุนสูงมากนะครับก็เลยบอกว่า ถ้าทำแค่ว่าอยากไป แสดงแค่หนึ่งครั้งแล้วกลับมา ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าเอาเงิน 500,000 บาทไปทิ้ง ก็ถามย้ำหลายรอบว่าทุกคนเอาจริงนะครับก็เลยถาม แต่ละคนเลยว่า ถามครูฝันก่อนว่า ฝันได้ใครมาช่วยนะครับแดนเซอร์คนเดียวไหวไหม ฝันว่ามีเพื่อนมาช่วย แล้วก็ ตัวหลักในแตงโมนะครับผมก็บอกว่า แตงโมถ้าปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยไม่ไหวต้องมีคนมา train ครูชรินก็รับหน้าที่ไปหาคุณครูมา train ให้ แล้วก็ ดนตรีคุณดีตะคุณเมธาวีฉากที่เห็นนะ ฉากที่เห็นทุกการแสดงแต่รอบเกิดจากฝีมือคุณครูในโรงเรียนและเด็กนักเรียนโรงเรียนสังขะครับ ทำเองนะครับ ทำเองนะครับ เราก็เลย ตัดสินใจทำแล้วก็ บอกกับทีมงานว่า ทำไปเลยเดี๋ยวสตังค์เดี๋ยวพอหาให้นะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นมานะครับ เราลงทุนไป จน ลงทุนไปทั้งหมด 3,200,000 บาทครับ 3 ล้านแต่ ทั้งหมดนั้น โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอสังขะชาวจังหวัดสุรินทร์ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ 3,200,000 ครับแต่โรงเรียนควักกระเป๋าเองแค่1 ล้านบาทครับ นอกนั้นเป็นพี่น้องชาวอำเภอสังขะชาวจังหวัดสุรินทร์ ส่วนราชการพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครู ที่อยู่ตามอำเภอต่างๆที่ ผมได้รู้จักแล้วก็ทำงานร่วมกันมาต่างคนต่างก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมาแล้วก็เกิดจากกลุ่มสระเองเราก็ขายเสื้อ ขายของที่ระลึกนะครับ เป็นที่มาของเงินงบประมาณทั้งหมดที่เราได้ลงทุนไปแล้ว ผ่านไปรอบที่1รอบที่2เราถือว่าเป็นกำไรนะแล้วก็ได้นำวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์ไปนำเสนอนะครับแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ให้กับคนรู้จักผมมาสังขะนะครับจริงๆผมเป็นครูสังขะตั้งแต่บรรจุแรกครับแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเป็นผู้บริหารที่นี่ ผมไปประชุมสั่งเสื้อ เขาส่งเสื้อไปให้ผมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เขาบอกว่าโรงเรียนสังขะ เขาก็จังหวัดกาญจนบุรีผมบอกไม่ใช่ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้หายไปแล้วตอนนี้ทุกคนรู้จักอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ นะครับแล้วก็ ที่ลืมไม่ได้เลยครับท่าน ผู้อำนวยการไพบูลย์สิริมานายกสมาคมผู้ปกครองและครูในสังขะนะครับให้งบประมาณสนับสนุนมานะครับ ท่าน อภินันท์จันทเขตประธานโรงเรียนฐานสารเป็นที่ปรึกษาให้ครับนะครับรวมทั้งออกตังค์ด้วยครับ ออกตังค์ให้เราด้วยครับ แล้วก็ ท่านประพันธ์สมยิ่งนะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าก็ให้สตังค์มา หลายแสนบาทเหมือนกันครับเป็นที่มาของความสำเร็จครั้งนี้นะครับรวมเป็นเสร็จแล้ว เราได้รับสนับสนุนจากคุณครูในโรงเรียนครับคุณครูนี้ เงิน100,000 บาทผมบอกว่าคุณครูโรงเรียนสังขะ ไม่มีสตางค์ไปขาดอยู่100,000 บาทภายในไม่ถึง30 นาทีได้เงิน100,000 บาทครับจากคุณครูเรียนสังขะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านนะที่ ความสำเร็จนอกจากพระเอกของเราครูทุกท่านในกลุ่มสาระน้องๆที่อยู่ด้านหลังมาจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องเพื่อนครูโรงเรียนสังขะแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอสังขะ ในวินาทีนี้ ผม จะจดจำ พวกเราทุกคนแล้วก็ จะไม่ลืมว่าทุกท่านทำให้โรงเรียนสังขะก้าวมาสู่จุดนี้ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการพิสิทธิ์ไพศาลนะครับ ช่วงนี้เรียนเชิญท่านพักผ่อนสักครู่หนึ่งครับ